คุยเบะเนี่ย แต่คุยเบะเนี่ยแต่
ว่าពីដើមមិញ ว่าแต่ពីដើមមិញ គេថាណា គេថា
สวัสดีครับ
គេថា เสี่ยตินแต่ก็กระรุน เมื่อแต่เบอะกล้องปั๊บ
ขยับใกล้ๆ กันหน่อย ใกล้ๆ กันหน่อย
โอ้ ไกลอย่าง
เอ้ย นั่งใกล้ๆ กันหน่อย นั่งใกล้ๆ กันหน่อย นี่
ไปนี่แล้ว
ฮะ
มาอยู่ทีมงานนี่แล้ว
ไล่นี่แล้ว นี่เขาเมื่อเช้าเขามาตกลงกัน เขามาง้อนี่ นี่มาง้ออาจารย์ชาย อันนี้เขาไปบุรีรัมย์ด้วยกัน ดูเขาได้กาแฟกินคนละแก้ว เอ๊ะ น่าจะถูกคุยถูกคอกันคืนแล้ว
ពីដើមមិញតែថា
เอามา มานั่งใกล้ๆ กันหน่อยแล้ว จับมือกันหน่อยแล้ว นี่ ดูครับ มันแปลว่าอะไร
วิดีโอมันเต็มแล้ว มันไม่เล่นแล้วนะ
ถูกฉลุกันนะวันนี้ ดูเขาใส่เสื้อมาเหมือนกันเด๊ะๆ เลย ถ้าปุ๋ยก็อะไรเจี๊ยไตบ่ <laughs> นี่ก็ไปบุรีรัมย์มาด้วยกันครับ นี่ เมื่อเช้ามีงอนกันนิดหน่อยครับ นี่ตามง้อกัน ก็ถือว่าไปด้วยกันครับ ไปถึงไหนนี่ ไปถึงบุรีรัมย์บ่
ไปบุรีรัมย์ ไปเรืองแสงไทย
อ๋อ ไปเรืองแสงไทย
ไปซื้อตู้เชื่อม
อ๋อ
ซื้อตู้เชื่อม
นี่
ไว้ให้
ไหนเอาลงมาโชว์หน่อยสิ เอาลงมาโชว์หน่อยสิ
ไม่ได้หรอก
นี่จะเปิด
เสี่ยสุดอยากได้
ซื้อมาแล้ว เครื่องหนึ่งตอนไปขอนแก่น ได้กำไรจากงานขอนแก่นเลยซื้อตู้เชื่อม
เยอะครับ ดี
โอ้ย เหนื่อย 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 นี่
เหนื่อยอะไร
เหนื่อย เหนื่อยกับอาจารย์ชายครับนี่
ทุกวันนี่เนาะ ขยับปุ๊บก็ <laughs> ขยับปุ๊บเปิดกล้องปั๊บ
นี่เลย นัดกันมาใส่เสื้อสีแดงเลยบ่ โอ้ ทางนู้นเกงแดง แต่ทางนี้เสื้อแดงอย่างเดียว <laughs> ไหนจับมือหน่อยสิ จับมือกันหน่อยเร็ว <laughs> เอ๊ะ อายยังไง เดินแคะรถเราจนเสียหมดเลย โอ้ นี่อายเสี่ยติน เสี่ยตินมาง้อเมื่อเช้า อายคืนมาก เอาเหล็กเดินแซะหัวรถผมเสียหมดเลยนี่ โอ้ย ตาย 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 นี่ผมต้องไปแซะออกหมดเลยทีนี้ ตอนแรกว่าจะไม่ทำสีนะครับ พอดีอาจารย์ชายนี่มือบอน
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปไหนล่ะ ไหนไปเอาตู้เชื่อมลงมาดูหน่อย โอ้ เอาล็อกบ่
เดี๋ยวผมไปดูหัวหน้าผมก่อน ได้อะไรกินข้าว
โอ้ เอาไปดูไป
นั่นแหละ
ไอ้หน่อไม้ที่เอามาก็นู่น มีแก๊สก็ต้มไป
ต้มแล้วเอาไปบ้านตะแบก นี่เองใกล้ๆ
โอ้ ไปบ้านตะแบก
ว้า อาจารย์ชายโดนยับเลยเนี่ย
<laughs>
ไปเลย ไปแก้ตัวไป
ไป
โอ้ย
ไป ไป
แก้ทำไม
ก็ไปเข้าวัดเข้าวา ทำบุญ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
มีตาหามีแววไม่
นี่ เขาได้เข้าวัดนี่เขามีคำสุภาษิตหรือว่าคำคม
นั่นแหละ
นี่ มีตาหามีแววไม่ นี่ เอาขออีกสักคำคมสิ
ดูคลิปยังไม่รู้เรื่องเลย มาวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้ว
นี่ โอ้
คนนี้เป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้
นี่ นี่ นี่
ตัดสินใจแทนเขาไปเลย
นี่ นี่
คนเรา
นี่ลูกพี่เขานี่ กลับไปเป็นลูกน้องโทหนึ่งเหมือนเดิมแล้วครับนี่ <laughs> มาอยู่สังกัด ส.กงสุลได้กี่วันเนาะนี่ ไม่ถึงอาทิตย์เลย นี่มาตามง้อ ว่าไปอยู่ด้วยกันคืนเถอะ เหงาครับ ทางนู้นเหงา ไม่มีใครรดต้นไหนอะไร นางกวักให้ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปยกต้นไม้อีก ไปล้อมต้นไม้อีก นี่ เสี่ยตินกับอาจารย์ชายครับ นี่ขาดกันไม่ได้ครับ นี่ถ้าเปรียบเทียบกับพริกกับเกลือ <laughs> นี่ขาดกันไม่ได้ ทางนี้จะไปบุรีรัมย์นี่ต้องมารับอาจารย์ชายไปนี่
เดี๋ยวไปดูลูกพี่ผมก่อน
โอ้ ไปแล้ว โอ้ อย่าไปเครียดอะไรมากเด้อ FC เขาก็ว่าไปตามนั้นแหละ อย่าไปคิดมากอะไรมาก โอ้ เบาหวานก็จะขึ้นแล้ว เกาต์ก็จะ <laughs> โอ้ อาจารย์ชาย ไปตรงไหนก็มีแต่คนจะด่าแล้วตอนนี้อาจารย์ชาย โอ้ ยับ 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 ไหนเมื่อไรจะไปชลบุรีอีก จะไปเมื่อไรจะไปดูงาน
เดี๋ยวเงินออกก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาเงิน
โอ้จะไปเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยบ่
เอาเงินอย่างเดียวเลย ใกล้แล้วใกล้ออกแล้ว
โอ้ไอส่งงานรถแรกเลยบ่
ก็วันที่5แหละ
วันที่5ได้กี่หมื่นคิวแล้วนี่วัดไป
โอ้ได้
ส่งไปอ่ะ
น่าจะ 40,000 แล้วแหละ
40,000
40,000 คิวแล้ว
พูดไปทั่วมั่วไปหมดครับ 40,000 คิว
รถสองคันเนาะ 40,000 คิวแล้ว
เดือนหนึ่งเสร็จไหม
น่าจะเสร็จ ถ้าฝนไม่ตกนะ
ถึงไอ้ดินแข็งยัง
ตัดแล้วตัดข้างล่างแล้วนี่
อ๋อตัดล่าง
ตัดเอาระดับแล้วแหละ
อ๋อ
ตัดเอาระดับถอยแล้ว
ถ้าตัดเอาระดับถอยก็น่าจะไม่เจอดินหินกัน
ขุดเข้าอยู่
นั่นจะ
สบายเลย
เข้า ถ้าเข้าก็ถือว่า โชคดีเราไป เพราะว่าดูทางล็อกอื่นเขาไปเจอหินแล้ว เอาสู้กันไปครับเรื่องงาน มัน นู่นขอนแก่นก็ยังลงมือยังไม่เสร็จ ทีมงานที่ค้างอยู่ก็ยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าฝนเกือบทุกวัน ขาดทุนแน่นอนระเนระนาดแน่นอน
ขาดทุนแน่น้ำท่วมแน่
น้ำก็จะท่วม งานก็ไม่เสร็จ นี่ก็ต้องระมัดระวังครับไอ้เรื่องงานนี่ อย่างผมก็ได้ไปลองแล้วไม่อยากให้ใครโกหกได้ก็ไปลองไปรู้มาแล้ว ทีนี้ก็จะรับงานใดก็ต้องระมัดระวังหน่อยทีนี้ อย่าไปฝืนอย่าไปดันครับ เพราะว่าถ้าดันไปแล้วมันก็จะเจ็บตัวเอง เซฟอุปกรณ์เครื่องจักรเอาไว้ดีกว่าครับถามว่าดิ้นแล้วได้ไหมถ้าดิ้นแล้วได้ ก็น่าทำครับแต่ว่าถ้าดิ้นแล้วไม่ได้อะไรแล้วไปเสียตัวอีกนี่ก็โอ้ยปวดสมองครับ ทุกวันนี้ก็ธุรกิจนี้ก็ เศรษฐกิจเป็นไงทุกวันเสี่ยติน
ฮะ
เศรษฐกิจเป็นยังไง กระทบกับงานของเราไหม
กระทบอยู่
กระทบบ่ โอ้
ไม่มีใครมีเงินซื้อดินเลย
นี่กระทบไปหมดเลยครับ ไอ้ที่เทค้างเอาไว้ก็ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ
เลื่อนแล้วเลื่อนอีก
นี่ ปัญหามากมายเลยครับน้ำมันก็ขึ้น
แย่แย่แย่
โอ้ลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่
เรียกหาลุงตู่เลยเหรอ
เอาลุงตู่ผมคืนมา <laughs>
เอาลูกตู่ผมคืนมา
เออ เอาลูกตู่ผมคืนมา โอ้ ไม่ไหวครับ น้ำมันลิตรไปเท่าไหร่แล้ว 35 เลยบ่ หรือว่า 34 อยู่
33 กว่าแล้ว
33 กว่า ไปวิ่งงานหลวงก็เขาก็บวกอีกบาทหนึ่ง โอ้ มันยากครับ มันยาก
ได้เลย
จับไอ้ประตูรถ สวัสดีครับ ครับผม ช่วยจับช่างสิงห์เมื่อกี้อะ เปื้อนมือเลย ลอกติ๊กเกอร์ออกหมดแล้ว ตอนแรกว่าจะทำสีครับ ว่าจะทำสีใหม่ พอดีสีเก่ามันยังอยู่ดีอยู่ ก็ว่าจะให้ ไม่ นั่นแหละ ให้เก็บแต่ตรงประตูแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ใช้เงินเยอะ เก็บไว้ทำอย่างอื่นก่อน เหนื่อย เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่งวดนี้ จัดทรงใหม่หมดเลย ทั้งทีมงาน ต้องหวังรวยทางลัดแล้วครับ ธุรกิจทุกวันนี้ก็ ถามว่าเราก็กระทบไหมครับ อย่างลูกค้าที่ก็ห่างหายไปบ้างครับ ก็ถือว่าไปบางส่วนนะครับ นี่ทางร้านเรา แต่ก็กระทบไม่เยอะครับ ก็เปิดร้านทุกวันก็ขายได้ทุกวันครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราครับ ยังสู้ต่อครับ สู้ไม่หยุดครับ สวัสดีครับ